เมื่อสินค้าไม่ขายสินค้าแต่ขายความรู้สึกและมิตรภาพ อะไรจะเกิดขึ้น
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิมพ์สิริทองร่มโพค่ะ
ผมสรกลอดุลยานนท์ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fast Food ธุรกิจ
รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในการทำธุรกิจมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ พร้อมแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตค่ะ พี่ตุ้มคะ วันนี้มีคลิปมาฝากอีกแล้ว
อ่าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องของการส่งมอบความสุข
สินค้าประเภทไหนครับ
เครื่องดื่มค่ะ
โค้ก
ถูกต้องนะคะ <laughs> รู้หมดเลยว่ามิ้นจะเอาคลิปอะไรมาให้ดู
เป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรื่องของการส่งมอบความสุขระหว่างประเทศอินเดียกับปากีสถาน
อ๋อเคยดู เคยดู ผมชอบมากอันนี้
อ้าวพี่ตุ้มเคยดูแล้วเหรอ
แต่ผมว่าท่านผู้ชมยังไม่เคยดูแน่นอนเลย คลิปนี้ดีมาก ผมชอบมาก
ช่วงหน้าเรามาดูกันค่ะว่าโค้กจะมีวิธีการส่งมอบความสุขให้ประเทศอินเดียและปากีสถานได้อย่างไรค่ะ เรามาดูคลิปกันเลยดีกว่านะคะพี่ตุ้มกับคลิปของโค้กค่ะ
The relationship between India and Pakistan is one that has seen
อย่างที่เรารู้กันก็คือว่าประเทศอินเดียกับปากีสถานเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งกันมานานแล้ว
ใช่ครับ นี่มีรั้วกั้นเลยนะครับ ประเทศแบบคือชัดเจนว่าความขัดแย้งเนี่ยมียาวนานมาก คลิปนี้ก็พยายามแสดงให้เห็นเออแต่ละประเทศแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเรามองแบบโดยที่ไม่ดูประเทศคล้ายๆกันมาก แต่พอมีเส้นเขตแดนกั้นปั๊บมันกลายเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทันที
แต่โค้กอยากให้ความขัดแย้งนั้นหายไป หรือว่าอย่างน้อยก็คือให้มีความสุขกันมากขึ้นระหว่างคนสองประเทศนี้
อืม
ภารกิจของโค้กก็เลยเริ่มต้นขึ้นค่ะ
ตู้โค้กเนี่ยนะครับจะมีกล้อง คือถ้าอยู่ที่อินเดียก็จะมองเห็นคนที่อยู่ปากีสถานในตู้โค้กอันเดียวกัน แบบเดียวกัน
ส่วนคนที่ปากีสถานก็จะเห็นคนที่อยู่ที่ประเทศอินเดีย
แล้วบนตู้โค้กนี้ก็จะมีคำสั่งให้ฝั่งอินเดียทำแบบนี้ ฝั่งปากีสถานทำแบบเดียวกันปั๊บโค้กก็จะหล่นลงมา
อย่างง่ายๆคือให้วาดรูปหัวใจ
อืม
อ่าถ้าวาดรูปหัวใจออกมาพร้อมกันต่างฝ่ายก็ต่างได้โค้กไปค่ะพี่ตุ้ม
ได้โค้กฟรีไป
หรือว่าเครื่องหมายสันติภาพ
<laughs> เต้นด้วย
ให้เต้นก็มีเรียกความสนใจของผู้คนที่อยู่บริเวณรอบนั้นได้ดีมากๆ
จากที่เดิมสมมุติว่าเราขัดแย้งกันอยู่เนี่ยเรามองเห็นภาพของคนอีกประเทศหนึ่งเอ๊ะ มันก็เป็นมิตรภาพที่มีต่อกันได้นะมีความสุขร่วมร่วมกันได้ทำอะไรเหมือนเหมือนกัน
มิว่าจริงๆแล้วเขาทำให้คำว่าอินเดียกับปากีสถานหายไป
ใช่กลายเป็นเรา ผมว่าเป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่คือแทนที่จะมีสินค้าเฉยๆเนี่ยมันเป็นเหมือนงานอีเวนต์เนาะเป็นงานที่ที่ทุกคนมีประสบการณ์ร่วมๆกัน
และกลายเป็นว่าเขาได้ส่งมอบความสุขให้กับทั้งคนอินเดียแล้วก็คนปากีสถานค่ะ
ใช่ครับ โดยที่มีประสบการณ์ร่วมๆกันคือได้มองเห็นหน้ากันทำสิ่งต่างๆร่วมกันเห็นรอยยิ้มซึ่งกันและกัน
หลังจากประสบความสำเร็จที่อินเดียและปากีสถานแล้วคราวนี้เขาไปอิตาลีบ้างค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองมิลานค่ะ
ครับ
รอบนี้เป็นเรื่องของทีมฟุตบอล
<laughs> อินเตอร์มิลานกับ เอ ซี มิลาน
เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งกันในเมือง
ฟุตบอลตามปกติทั่วๆไปนะครับก็คือว่าเมืองเมืองหนึ่งบางทีมีมีทีมสองทีมและทีมสองทีมนี้ก็จะแข่งกันก็คือแฟนบอลของสองทีมนี้จะรู้สึกว่า ขัดแย้งกันนิดหน่อยในแง่ของการที่ว่าเชียร์ต่างคนต่างเชียร์ทีมเราเองอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์
ก็ต้องไปเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่า
ลิเวอร์พูลกับเอฟเวอร์ตันนะครับอันนี้ก็คือ
เอเวอร์ตัน
เอ ซี มิลานกับอินเตอร์มิลาน
มาดูกันค่ะว่าโค้กส่งมอบความสุขให้สองทีมนี้อย่างไร น้ำเงินดำคืออินเตอร์มิลาน
ครับ
แดงดำคือ
เอซีมิลาน
เอซีมิลาน และเมื่อไรที่มีดาร์บี้แมตช์ก็คือการแข่งกันระหว่างสองทีมนี้คนในเมืองจะถูกแบ่งออกเป็นสองทีมทันทีค่ะ
สอง
โค้กก็เลยพยายามจะทดสอบค่ะว่าจริงๆแล้วจำเป็นหรือเปล่าว่าจะต้องไม่ถูกกัน
อืม
สองทีมนี้เลยเอาตู้โค้กไปวางที่สองทางเข้า
ของสนามฟุตบอล
ของสนามและมีปุ่มให้กดค่ะ
ครับ
ถ้ากดแชร์เมื่อไหร่โค้กก็จะไปออกให้กับที่อีกเครื่องหนึ่งด้วย
อ๋อกดปั๊บนี่ออกอีกฝั่งหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
Grazie. Forza Milan!
ซึ่งเรื่องที่น่ารักก็คือพอเขารับมาคือรับโค้กนะคะแต่ว่าก็ยังเชียร์ทีมตัวเองค่ะพี่ตุ้ม
ครับ
ก็ยังบอกว่าเดี๋ยวทีมฉันชนะ สองศูนย์ ทีมนู้นก็ ทีมฉันชนะ
เออ
แต่ในมือถือโค้กทั้งคู่
เออ
หรือว่าก็ยังมีบรรยากาศอย่างนี้ให้เห็นคือร้องเพลงเชียร์ทีมตัวเองให้อีกฝ่ายดู
<laughs> น่ารักดีคิดไม่เหมือนกันแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เป็นมิตรภาพที่แบ่งปันกันได้นะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าผลการแข่งขัน
ครับ
นอกสนามนะคะ คือที่ตู้โค้กเนี่ย อินเตอร์มิลานเหลือศูนย์ เอซีมิลานเหลือศูนย์
ก็คือหมดเกลี้ยงทั้งตู้
นี่คือความสุข
ครับ
ที่เราบอกว่าส่งต่อกันได้ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูกันหรือไม่ก็ตาม และล่าสุดค่ะพี่ตุ้ม
ครับ
นอกจากเป็นตู้โค้กกดแชร์โค้กกันได้แล้ว รอบนี้เขาเล่นยากขึ้นค่ะ คือเปลี่ยนเป็นว่าเขาเปลี่ยนฝาค่ะ โดยแคมเปญนี้เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยค่ะ
คือเขามองว่านักศึกษาที่เข้าไปเนี่ยแต่ละคนจะมีความเป็นส่วนตัวเยอะ ทุกคนก็ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถือเล่นคอมพิวเตอร์ของตัวเองไม่ค่อยได้คุยกัน
โดยเฉพาะน้องใหม่เนี่ยเข้าไปไม่รู้จักกันเลย
ใช่ใช่ใช่
แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่าฝาโค้กเนี่ยไม่ใช่ฝาธรรมดา เรียกว่า friendly twist
คือถ้าหยิบโค้กมาปั๊บเนี่ยหมุนเอง
เปิดด้วยมือไม่ได้
หมุนเองนี่ไม่ออก
ไม่ออกค่ะ ต้องเอาขวดที่เพื่อนกดมาจากตู้เดียวกันเนี่ย
อืม
มาทวิสกัน มาหมุนด้วยกัน ถึงจะเปิดขวดโค้กได้
ก็หมายความว่าถ้าเป็นเพื่อนใหม่ที่มาเข้ามหาลัยปีหนึ่งด้วยกันเนี่ยไม่เคยรู้จักกัน แต่ถ้าอยากได้โค้กอันนี้ปั๊บจะต้องมาทำความรู้จักกันเพื่อที่จะมาทวิสกัน เป็นการเปิดบทสนทนาที่ดีมาก
แถมได้โค้กกินทั้งคู่ด้วย <laughs> และคลิปที่เราเห็นเมื่อกี้ก็เกิดขึ้นที่ประเทศโคลัมเบียค่ะ
ผมว่านี่มันตรงกับโค้กต้องการอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องมิตรภาพ เรื่องการที่ส่งมอบต่อกัน ส่งต่อกัน และการส่งต่อนี่ก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่ซื้อให้เราตัวคนเดียว ซื้อให้คนอื่นได้ด้วย คือแถมซื้อกระป๋องเดียวซื้อสองกระป๋องเลย
อย่างที่พี่ตุ้มจะซื้อ
ให้มิ้นเนี่ย
iPad เครื่องใหม่ ก็ต้องซื้อ สองเครื่อง แบ่งกัน
โค้กแล้วกัน เอาโค้กก่อนแล้วกัน
iPad ไม่ได้หรอ
โค้กเมื่อกี้มันโฆษณาโค้ก
โค้กก็เอาค่ะตอนเนี้ย
ผมว่านี่คือโฆษณาดีๆ ชิ้นหนึ่งที่นอกเหนือจากแทนที่คิดว่าขายสินค้าเฉยๆ เขาพยายามทำกิจกรรมร่วมให้คนที่ผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วม กิจกรรมนั้นสื่อความหมายถึงสโลแกนที่เขาต้องการบอกกับทุกๆคนอยู่แล้ว
มินเชื่อว่าดูคลิปแล้วทุกคนรู้ว่าโค้กต้องการจะส่งมอบความสุขให้กับทุกคน
ครับ ใช่แล้วครับ